พิธีทอดกฐินสามัคคี วัดถ้ำเขาวง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาคเช้า เวลา เก้านาฬิกา สาธุชนเริ่มลงทะเบียนรับผ้าไตรเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระครูภาวนาวรานุสิทธิ์ ประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชน ร่วมกันปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา เพื่อเป็นการกลั่นจิตกลั่นใจให้ผ่องใส ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย น้อมนำจิตใจให้เป็นพุทธบูชาเจ้าภาพประธานกฐินฝ่ายฆราวาสในปีนี้ มีเจ้าภาพร่วมกันสี่คณะดังนี้คือ หนึ่ง ด็อกเตอร์ทรงพรจันเทศ กัลยาณมิตรทิพย์จันเทศ กลุ่มบริษัท ที ที ซี น้ำดื่มสยามจำกัด ประธานกฐินกลุ่มที่สอง ได้แก่กัลยาณมิตรยงยุทธไตรทิพย์พานิช กัลยาณมิตรนวรัตน์ไตรทิพย์พานิช กัลยาณมิตรนิชาภาไตรทิพย์พานิช และกัลยาณมิตรณัฐรัตดาไตรทิพย์พานิช ประธานกฐินกลุ่มที่สามได้แก่ กัลยาณมิตรธนัญชัยศิลาลาศ กัลยาณมิตรวันวิสาศิลาลาศ และคุณแม่ไพรินทร์จุนเสนีชรประธานกฐินกลุ่มที่สี่ได้แก่ หมู่บ้าน เอ็น พี Home และหมู่บ้านอมตะสิริหลังจากปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์พระปริตรกลั่นใจให้ใสๆกันแล้ว จึงได้อาราธนาสมาทานศีลห้าตามลำดับ หลังจากนั้น ในลำดับต่อมา จึงเป็นการกล่าวถวายภัตตาหาร ให้แก่พระภิกษุสงฆ์เป็นสังฆทาน
มานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ร่วมกันประเคนภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ และร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน โดยพร้อมเพรียงกัน ครั้นถึงเวลา สิบสามนาฬิกาตรง ประธานกฐินและสาธุชนที่มาร่วมงานบุญกฐินในวันนี้ ตั้งริ้วขบวน อัญเชิญผ้ากฐิน เดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจ เหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยา จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่า ดวงดาว
ด้วยความมั่นใจ ขอตามติดไปเพื่ออยู่เคียงข้าง
เมื่อได้อัญเชิญพานผ้ากฐินเข้าประดิษฐานณศูนย์กลางพิธีแล้ว จึงร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไปด้วยกัน นั่งสมาธิกลั่นใจให้ใสๆกันอีกครั้ง ก่อนเข้าสู่พิธีกล่าวถวายผ้ากฐิน ต่อไป จึงเป็นการกล่าวถวายผ้ากฐิน โดยคณะประธานตามลำดับ
พิมานในนภาอากาศ ขออัญเชิญปวงเทพยดา ทุกชั้นฟ้า
สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สัง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมทั้งบริวารนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
จากนั้น คณะประธานกฐิน จึงร่วมกันนำพานผ้ากฐิน น้อมถวายให้แก่ประธานสงฆ์ เพื่อทำการอปโรกกฐินตามลำดับ
เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์ทรงพร กัลยาณมิตรทิพย์จันเทพ และกลุ่มบริษัท พี ที ซี น้ำดื่มจำกัด กัลยาณมิตรยงยุทธ กัลยาณมิตรนวรัตน์ กัลยาณมิตรนิชาภา กัลยาณมิตรณัฐ รดา ไตรทิพพานิช กัลยาณมิตรธนัญชัย กัลยาณมิตรวันวิสา ศิลาลาภ กัลยาณมิตรคุณแม่ไพลิน จุนเสนีชร กัลยาณมิตรคุณพ่ออ่อน คุณแม่เฉลียง ศิลาลาภ และครอบครัว หมู่บ้าน เอ็น พี โฮม หมู่บ้านอมาต้าสิริ พร้อมทั้งเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย ได้มีจิตศรัทธาเป็นสมานฉันท์ร่วมใจกันน้อมนำมาทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการครบไตรมาส ณ อาวาสแห่งนี้ สามารถอาจจะกระทำกฐินทารกิจให้สำเร็จถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งหลายทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว เห็นสมควรมอบให้แก่ พระชอสิทธิ์ สุติระโต ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าหากพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จักทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
คณะประธานกฐิน รับพานผ้ากฐินจากประธานสงฆ์นำมาน้อมถวายให้แก่พระผู้ได้รับครองผ้ากฐินในปีนี้ต่อไป เสร็จแล้วจึงเป็นการกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และคิลานะเภสัชตามลำดับ
อิมานิ มะยัง ภันเต คิลานะเภสัชชานิ
ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กล่าวอธิษฐานจิต
ด้วยร่วมบุญกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็น
ต่อไป คณะเจ้าภาพ
กัลยาณมิตรยงยุทธ
ได้เข้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแก่ประธานสงฆ์
กัลยาณมิตรนวรัตน์ไตรทิพพานิช กัลยาณมิตรนิชาภา ไตรทิพพานิช กัลยาณมิตรณัฐรดา ไตรทิพพานิช ขอเรียนเชิญถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมรับของที่ระลึกเรียนเชิญค่ะ สาธุ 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 ส่งน้ำดอกไม้อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ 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 สา
ประธานสงฆ์ พระครูภาวนาวรานุสิทธิ์
วันนี้ และคณะสงฆ์วันทั้งปวง
กล่าวสัมโมชนียคาถา
ต่อไปนี้เนี่ยสวดทุกวัน
และให้พร
ในที่สุดก็ครบแล้วผู้ใจบุญนี่เองที่นั่งอยู่ข้างหน้าทั้งหมด
สาธ
ผู้
ุ
เป็น เนื้อนาบุญเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ที่ค้ำจุนพระพุทธศาสนานี่เองทุกๆพระองค์ในอริยมรรคนิพพาน ความสุขความเจริญให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวธรรมกาย ทำธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุรา
ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
ค่ะ สา
เสร็จพิธีแล้ว
ธุ
บรรดาศิษยานุศิษย์ และสาธุชนที่ได้มาร่วมบุญพิธีอันเป็นมหากาลทานใหญ่ในวันนี้จึงได้ร่วมกันน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแก่ท่านประธานสงฆ์และรับของที่ระลึกกันไป ทุกๆท่านทุกๆคน
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เท
และในที่สุด
วา
พิธีทอดกฐินสามัคคี ของวัดถ้ำเขาวง ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้
กุศล
ก็ได้สำเร็จลุล่วงลงไป
ที่ท่านทำ
ด้วยความเรียบร้อยและสวยงาม
ติด
ขออานิสงส์ของบุญใหญ่ในวันนี้
ภายภาค
จงส่งผลให้แก่ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันประกอบมหาทานอันยิ่งใหญ่
เกิดมา
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
สู่พระ
จงทุกท่านทุกประการเทอญ
ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน